Welcome back สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ Panzer Tank World War 2 Th Studio นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงรถถังของสงครามเย็นสัญชาติเยอรมันตะวันตก นั่นก็คือ Leopard 1 Leopard 1 นะครับ หรือชื่อเต็มก็คือ Kampfpanzer Leopard 1 ถ้าเป็นชื่อกลางของซีรีส์ Leopard ก็คือ Kampfpanzer Leopard Leopard 1 นะครับ เป็นรถถังต่อสู้หลักที่ออกแบบโดย Porsche นะครับ และผลิตโดย Klaus Maffei นะครับ ในประเทศเยอรมนีฝั่งตะวันตกนะครับ เข้าประจำการในครั้งแรกในปีคศ 1965 การออกแบบ Leopard นะครับ มุ่งเน้นไปที่อำนาจการยิงที่มีประสิทธิภาพสูงสุด และความคล่องตัวที่สูงสุดนะครับ แต่ก็แลกไปที่เกราะที่บางมากขึ้น ในช่วงนั้นนะครับ สายการผลิตของ Leopard 1 นะครับ ก็จะมีคู่แข่งของ 2 สัญชาติก็คือ AMX 30 ของฝรั่งเศส และ Stridsvagn 103 ของสวีเดน การออกแบบเริ่มต้นจากโครงการความร่วมมือในช่วงทศวรรษที่ 1950 ระหว่างเยอรมนีตะวันตกและฝรั่งเศสต่อมาก็มีอิตาลีเข้าร่วมการผลิตด้วย แต่ความร่วมมือก็สิ้นสุดไม่นานหลังจากนั้น และการออกแบบขั้นสุดท้ายได้รับคำสั่งจากบุนเดสเวีย โดยการผลิตเต็มรูปแบบเริ่มขึ้นในปีคศ 1965 โดยรวมแล้วมีการสร้างรถถัง Leopard 1 ทั้งหมด 6,485 คัน โดยจำนวนนี้เป็นรถถังประจันบานทั้งหมด 4,744 คัน และเป็นรุ่นอเนกประสงค์ต่อต้านอากาศยานจำนวน 1,741 คัน และยังไม่ถึงรถที่เป็นรุ่นต้นแบบก่อนซีรีส์ Leopard 1 ทั้งหมด 80 คัน จากนั้นนะครับ Leopard 1 ก็ได้ทำหน้าที่เป็นรถถังประจันบานหลักกว่า 10 ประเทศทั่วโลกนะครับ โดยมี 3 ประเทศใหญ่ๆนะครับที่เป็นผู้ขายนะครับก็คือเยอรมนีตะวันตก อิตาลี และเนเธอร์แลนด์นะครับ ผ่านไปหลายปีนะครับจนถึงปี 1990 นะครับ Leopard 1 ค่อยๆ ถูกปลดประจำการนะครับจากหลายประเทศทั่วโลก และในกองทัพเยอรมันนะครับ Leopard 1 นะครับก็ถูกปลดประจำการจากเยอรมนีนะครับในปี 2003 โดยจะมี Leopard ซีรีส์2นะครับขึ้นมาใช้แทน Leopard 1 นั่นเอง ถึงกระนั้นนะครับ Leopard 1 ก็ไม่ได้หายไปจากโลกนี้นะครับ ก็ยังมีประเทศนะครับที่ยังประจำการ Leopard อยู่นั่นก็คือกรีซจำนวน 520 คัน ตุรกีจำนวน 397 คัน บราซิลนะครับจำนวน 378 คัน และชิลีจำนวน 202 คัน โดยยานเกราะเหล่านี้นะครับได้การอัปเกรด ด้วยการปรับปรุงเกราะอำนาจการยิงและเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับเพื่อความสามารถในการต่อสู้กับภัยคุกคามสมัยใหม่ได้นั่นเอง